สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวที่เล่าขานสืบต่อกันมานานแสนนาน เรื่องราวของนางไม้และภูตผีในป่า เรื่องราวเหล่านี้ผูกพันกับชีวิตของผู้คนมาช้านาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ต้องพึ่งพาป่าในการดำรงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการหาของป่า ล่าสัตว์ หรือแม้แต่การทำไร่ทำนา ป่าไม่ใช่แค่สถานที่ที่มีต้นไม้มากมาย แต่เป็นโลกอีกโลกหนึ่งที่เต็มไปด้วยความลี้ลับและความเชื่อ ป่าเป็นบ้านของสัตว์นานาชนิด และในความเชื่อของหลายๆ คน ป่ายังเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณ และสิ่งลี้ลับที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เรื่องเล่าเกี่ยวกับนางไม้มักจะมีความสวยงามและน่าสะพรึงกลัวในเวลาเดียวกัน นางไม้ในความเชื่อของคนไทยมักจะเป็นหญิงสาวสวยงามที่อาศัยอยู่ในต้นไม้ใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นไม้ที่มีอายุยืนนาน นางไม้มักจะปรากฏตัวให้เห็นในเวลากลางคืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคืนพระจันทร์เต็มดวง บางก็ว่านางไม้จะออกมาเต้นรำ บ้างก็ว่านางไม้จะออกมาหวีผม บ้างก็ว่านางไม้จะออกมาล่อลวงผู้ชายให้หลงเข้าไปในป่าลึก เรื่องเล่าเกี่ยวกับนางไม้แต่ละท้องถิ่นก็มีความแตกต่างกันไป บางท้องถิ่นเชื่อว่านางไม้เป็นวิญญาณของคนที่ตายในป่า บางท้องถิ่นเชื่อว่านางไม้เป็นเทพธิดาที่คอยปกปักรักษาป่า บางท้องถิ่นเชื่อว่านางไม้สามารถให้คุณให้โทษได้ หากใครเคารพนับถือนางไม้ก็จะได้รับโชคลาภ แต่หากใครลบหลู่นางไม้ก็จะได้รับเคราะห์ร้าย มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับคนที่เคยเจอกับนางไม้ บางคนเล่าว่าเคยเห็นนางไม้ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ บางคนเล่าว่าเคยได้ยินเสียงเพลงที่ไพเราะดังมาจากในป่า บางคนเล่าว่าเคยถูกนางไม้ล่อลวงให้เข้าไปในป่าลึกจนหลงทาง เรื่องเล่าเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อขู่ให้กลัว แต่มีไว้เพื่อเตือนสติให้เราเคารพธรรมชาติ และสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ป่าไม่ใช่สถานที่ที่เราจะเข้าไปทำอะไรได้ตามใจชอบ เราต้องเคารพกฎของป่า เคารพวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในป่า นอกจากเรื่องเล่าเกี่ยวกับนางไม้แล้ว ยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับภูตผีในป่าอีกมากมาย ภูตผีในป่ามักจะเป็นวิญญาณร้ายที่คอยหลอกหลอนผู้คนที่เข้ามาในป่า บางคนเชื่อว่าภูตผีในป่าเป็นวิญญาณของคนที่ตายอย่างทรมานในป่า บางคนเชื่อว่าภูตผีในป่าเป็นวิญญาณของสัตว์ร้ายที่คอยปกป้องถิ่นของตัวเอง เรื่องเล่าเกี่ยวกับภูตผีในป่าก็มีความหลากหลายเช่นกัน บางคนเล่าว่าเคยได้ยินเสียงรอมหวยหวนในป่า บางคนเล่าว่าเคยเห็นเงาดำๆเคลื่อนไหวอยู่ในป่า บางคนเล่าว่าเคยถูกภูตผีหลอกหลอนจนแทบเสียสติ เรื่องเล่าเหล่านี้มักจะถูกเล่าขานในหมู่คนที่ต้องเข้าไปในป่าเพื่อหาของป่าหรือล่าสัตว์ คนเหล่านี้มักจะมีความเชื่ออย่างแรงกล้าในเรื่องของภูตผี เพราะพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับความน่ากลัวของป่าอยู่เสมอ การเข้าไปในป่าเพียงลำพังในเวลากลางคืน เป็นสิ่งที่คนโบราณมักจะเตือนกันเสมอ เพราะเชื่อกันว่าในเวลากลางคืนเป็นเวลาที่วิญญาณต่างๆ ออกมาเพ่นพ่าน และเป็นเวลาที่ภูตผีจะออกมาหลอกหลอนผู้คน เรื่องเล่าเกี่ยวกับนางไม้และภูตผีในป่า ไม่ใช่แค่เรื่องที่เล่าขานกันสนุกสนุก แต่เป็นเรื่องที่สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ ความเชื่อเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม และประเพณีของหลาย ๆ ชุมชนที่ต้องพึ่งพาป่าในการดำรงชีวิต ในยุคปัจจุบันที่ป่าไม้ถูกทำลายไปอย่างรวดเร็ว เรื่องเล่าเหล่านี้อาจจะมีความสำคัญมากยิ่งขึ้น เพราะเป็นเครื่องเตือนใจให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ป่าไม้ การรักษาป่าไม้ก็คือการรักษาบ้านของนางไม้ การรักษาบ้านของนางไม้และภูตผี ก็คือการรักษาความสมดุลของธรรมชาติ การอนุรักษ์ป่าไม้ไม่ใช่แค่หน้าที่ของหน่วยงานราชการ แต่เป็นหน้าที่ของทุกคน เราทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ป่าไม้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้ การลดการใช้ผลิตภัณฑ์จากป่า หรือแม้แต่การเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับความสำคัญของป่าไม้ เรื่องเล่าเกี่ยวกับนางไม้และภูตผีในป่า อาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องที่ไกลตัวสำหรับคนเมือง แต่จริงๆ แล้ว เรื่องเหล่านี้มีความเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราทุกคน เพราะป่าไม้มีความสำคัญต่อระบบนิเวศของโลก ป่าไม้ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และปล่อยก๊าซออกซิเจน ป่าไม้ช่วยรักษาความชุ่มชื้นของดิน ป่าไม้ช่วยป้องกันการเกิดอุทกภัยและภัยแล้ง ดังนั้นการอนุรักษ์ป่าไม้จึงเป็นการรักษาชีวิตของเราทุกคน การรักษาบ้านของนางไม้และภูตผีก็คือการรักษาบ้านของเราเอง ผมหวังว่าเรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังทุกท่าน และขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ป่าไม้ เพื่อให้เราและลูกหลานของเราได้มีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์สืบไป ก่อนจากกันไปในวันนี้ ผมอยากจะฝากข้อคิดเล็กๆ น้อยๆว่า จงเคารพธรรมชาติ และธรรมชาติจะเคารพเรา ขอบคุณครับที่ติดตามรับฟัง